หนึ่งสอง
เนี่ย
โอ้ บึ้ม
น่ากินมากเลยค่ะ กินเลยกินเลยเห็ดบ่ยากดอกกินเลย
ยังก็
สวัสดีจ้าพวกเฮาแก๊งนางฟ้า
สวัสดีจ้าพวกเฮาแก๊งนางฟ้าต๊วดงัด
ต๊วดงัด
มื้อนี้พวกเฮามาทำการ
เฮ็ด
ยำเกาเหลา
เกาเหลา
หมี่หยก แบบล้ำๆได้จ้า
แล้วก็มีลูกชิ้นนะคะแล้วก็มีน้ำ น้ำตาลนะคะแล้วก็จะมีว้าแจวแจวนะคะ
ว่าเลย
นี่ มะนาวนะคะ มะนาวสามเฟียงค่ะ
อันนี้ก็คือหมูเนาะล่างพี่มินนะคะเอามาจากพี่มินนะคะ
หมูค่ะหมูค่ะ แล้วก็อันนี้คือ
ดากส่วนดากพี่มินนะคะ
หมี่หยกนะคะ
มีหยกนะคะ
อันนี้ก็คือ
ต้มผักสลัด
ลวกผักค่ะ
ลวกผักค่ะ
ค่ะไปทำกันเลยนะคะ
ลวก ลวกผักค่ะ
ขมาก็ไปแล้วค่ะ ขอแค่หัวหมอลำอยู่บันได
ขั้นตอนแรกข้าวสิมาเฮ็ดน้ำยำกันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะนี่นะคะน้ำตาลค่ะจากพี่มินนะคะ
เหม็นเหม็นเหม็น วิธีโทร
นี่นะคะพี่ค่ะ
ใส่น้ำปลาค่ะ พอแล้วบีบมะนาวนะคะ
บีบมะนาวค่ะ พี่มินก็บีบใส่กับนี่แล้วก็เบอร์เบอร์ซี พูดเออเออเออนี่ค่ะ
ต่อไป
ต่อไปน้ำปลาแม่บุญล้ำ
น้ำปลานี่ค่ะ ล้ำๆมาแล้วค่ะ
นี่นะคะแม่ของเรานะคะคลอดมา
หาซื้อได้ที่
ซื้อได้ ทั่วโลกค่ะ
ร้านร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ
ซุปเปอร์มา
แล้วก็
ทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ตามเซเว่นแล้วก็ตามซุปเปอร์ถูกนะคะ
นั่นแหละค่ะ
นั่นแหละค่ะ
ตามนั้นแหละค่ะ
ตาค่ะ
มาค่ะ
ตามสาขา หาได้ง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะคะ ฝาด้วยนะคะว้าว
ปลาร้านัวปลาร้าเลิศนะคะ
พี่มิน
ฝากถึงแม่บุญรำด้วยค่ะ
แซ่บค่ะ
แซ่บบักคักจ้า
ต่อไปใส่อันนี้นะคะ
ลูกชิ้นค่ะ
หน้าเหมือนพี่มินเลยค่ะลูกสาวพี่มินลงไปแล้วนะคะนี่ค่ะ ใส่น้ำปลาอีกนะคะ
ต่อไปอะไรคะ
ต่อไปอันนี้ค่ะผักค่ะ
ปากขนาดนั้นเลย
อืมเข้มเข้มหย่อนมือ
โอ้
ต่อไปหมูค่ะ
ต่อไปหมูค่ะ มีการร้อยซีมนะคะ ต่อไปเส้นค่ะ
ว่าแต่พี่เป้า
ต่อไปขึ้นค่ะ
บทนี้
อย่าใส่เบิร์ดเลย
ใส่เบิร์ดตัวเข้มเลย
น้อย อ้ายมาปล่อยน้ำให้แน่
คนเป็นตาเสียงนี่
โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะโอ้
เอาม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 าเอาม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 า
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ
ทีนี้เราก็จะเอามา
คว่ำใส่จานเลยค่ะ
คว่ำใส่จานเลยนะคะ
แบบท่าเริง
ถือค่ะ
แล้วก็ แล้วก็
เออสีเฮียบ่ได้อค่ะ
ระ
มาลุ้นกันหนึ่งสอง
เฮีย โอ้บึ้ม
น่ากินมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
มาฮอบ ชิมค่ะ
ชิมค่ะชิมค่ะ
แล้วพากันชิมหมูอีมินชิมลูกซีนอุ้ย อือ
นมออกนมออก
อืม
อือหือ ไปเขาพากันกินโทรเซนบุนี่เป็นหมูผู้เดียว เออปลา
นี่ได้จ้ะ นี่ได้จ้ะ
พี่บินซ่อนหมูแล้วหนึ่ง
เนาะ อือ อือ อือ
โอ้ย ทางผู้เบิงคือน้ำลายอึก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 
เรามาดู
กองเชียร์ของเรานะคะ
กองเชียร์แฟนคลับกันนะคะแฟนคลับแฟนพันธุ์แท้นะคะ
แฟนพันธุ์แท้ค่ะ
วันนี้กองเชียร์เราเยอะนะคะ
อืม
นู่นค่ะนู่นค่ะนู่นค่ะ
โอ้โหเยอะเลย อันนี้มามาดูเพื่อนมาดูเพื่อนมาดูพี่เหรอคะ
มาดูพี่ค่ะ
มาดูพี่ค่ะ
จัดการมาเร็ว
เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี เอามากินส่วนหมูกินเนี่ยเนาะ
มาจ้ะมากินมากิน
Let's go Let's go
let's go
มากินค่ะมากิน
บ่ได้กวนไผ่ดอกค่ะบ่ได้กวนไผ่ดอกค่ะแต่ว่าใจน้องลา รักสนุกแต่ไม่คิด
กินเลยกินเลยเฮ็ดบ่ยากดอกกินเลย
ยังก็
กินกินเข้าไปกินเข้าไปค่ะ
ไปก่อนแต่น้ำเมื่อกี้น้ำเรา
เอาก็ให้กินอยู่แม่ ก็เฮ็ดอยู่ยากอยู่เด้
แต่ว่าไอ้ว่ามันไงล่ะ
อ่ะอีล่ะ อีล่ะอ่ะ
พวกเขา
แซ่บแซ่บด้วยค่ะนี่เลยจ้ะแซ่บแซ่บล้ำล้ำเลิศเลิศปังปังเลยจ้า
อย่าลืมแม่ของเฮาจะจ้า
ไม่ยังไม่ยัง
แม่บุญ
บุญยัง
บุญล้
เลิศ ต่อจากนี้ถ้าอยากให้เฮาเฮ็ดอีหยังเด้อจ้าคอมเมนต์ข้างล่างนี้เด้อจ้าโอเคบ่
ำโอเคต๊วดงัด
ทุละ